สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหจะเอาฟีร์มิโน่ให้ได้ครับสำหรับม้าลายยูเวนตุสนะครับตอนนี้มีข่าวว่ายูเวนตุสเนี่ยพร้อมอัพข้อเสนอครับสู่ขอฟีร์มิโน่แล้วนะครับโอ้โหมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ข่าวนี้เอามาจากลิเวอร์พูลอีโชนะครับผมสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเนี่ยปุดข่าวว่ายูเวนตุสครับกำลังพิจารณาเพิ่มข้อเสนอขอซื้อตัวโรเบโต ฟีร์มิโน่กองหน้าแซมบ้าของลิเวอร์พูลนะครับ แม้ว่ายูเวนตุสเองเนี่ยจะทุ่มเงินคว้าดูซานวลาโฮวิชครับมาจากฟิออเรนติน่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมาลายเองเนี่ยยังต้องการเสริมแกร่งในแนวรุกหลังจากอันบาโรโมราต้าครับกลับไปยังแอตเลติโกมาดริดเพราะหมดสัญญายืมตัวนะครับ เบียงโกเนรี่เนี่ยมองว่าฟีร์มิโน่ครับคือเป้าหมายหลักของพวกเขาและได้ยื่นข้อเสนอแรกที่ สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งบอร์ดบริหารของแอนฟิลด์เนี่ยมองว่ายังไม่เพียงพอนะครับ ข่าวยังบอกอีกนะว่าตอนนี้เนี่ยยูเวนตุสกำลังจะอัพข้อเสนอเพิ่มครับจากจำนวนเงินให้มากขึ้นเพื่อขอซื้อฟีร์มิโน่ซึ่งเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แม้ทีมดังจากตูรินครับสนใจอยากได้ศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลอย่างจริงจังแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยยังไม่พร้อมขายในซัมเมอร์นี้ซะด้วยนะครับส่วนฟีร์มิโน่เองเนี่ยน่าจะต้องออกแรงแย่งตำแหน่งสามประสานในแนวรุกกับซีซั่นนี้หลังหลุยส์ดิอาซย้ายมาในตอนปีใหม่แล้วก็ดาวินนูนเยสครับถูกนำเข้ามายืนเป็นหัวหอกตัวเป้าในซัมเมอร์นี้ซะด้วยนะครับโอ้โห เหมือนว่าทางม้าลายยูเวนตุสเองเนี่ยจะเอาฟีร์มิโน่ให้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอันบาโรโมราต้าแล้วนะครับโอ้โหพร้อมที่จะอัพข้อเสนอขึ้นด้วยนะสำหรับเงินที่พวกเขาเนี่ยจะยื่นขอซื้อฟีร์มิโน่จากลิเวอร์พูลต้องดูว่าข่าวนี้จะเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้เหมือนว่า ยูเวนตุสเนี่ยจะเอาฟีร์มิโน่จริงๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ